ค่ะถามเรื่อง ในมุมมองของคุณหมอดูค่ะตอนนี้ ใช้เอฟเฟกต์กระทบทั้งวงการนะเป็นยังไงบ้างพี่ช้างดูอะไรบ้างไหมคะ
ปีชงไม่ชง
จริง จริงจริงจริงเนี่ยถ้าใครที่ติดตามเอาของผมเองแล้วกันนะ
เออ
ไปดูย้อนหลังสัก 4-5 ปีเนี่ยผมแทบจะไม่เคยลงเรื่องปีชงเลย
เออ
คือคอนเทนต์เรื่องปีชงจากเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะคือมันมีเหตุผลอย่างหนึ่งคือว่าคือหลังๆเนี่ยมันก็จะมีกระแสเรื่องชงแบบ3 ปี 4 ปีอะไรเงี้ยนะคือคนมาบ่นกับผมว่าโอ้อาจารย์
เออ
2-3 ปีที่แล้วเพิ่งชงนี่ชงกันเมื่อยมือเลยนะมันชงกันบ่อยอย่างงี้
เออ
ซึ่งพอมันเป็นความเข้าใจผิดแล้วมันเป็นกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเองคนเดียวเนี่ย ไปเปลี่ยนเรื่องนั้นน่ะลำบาก
ค่ะ
นะครับก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเราก็ไม่พูดเรื่องนี้เลย
อ่า
ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องเข้าใจกันก่อนคือว่าโดยหลักการเนี่ยชงมันมีอยู่แค่ปีเดียว
เออ อืม
นะครับแล้วก็มันจะเกิดขึ้นกับเราก็ทุก12 ปีก็มาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
12 ปีมันจะชงครั้งหนึ่งมันไม่ได้ชงกันบ่อย 3-4 ปีแล้วมันก็จะมาแบ่งเป็น
เออเออ
25% 50% เนี่ยไม่ได้นะมันไม่ใช่ชานมไข่มุกนะคือคุณจะไปเลือกเอาแบบชง25 ชง50 อะไรเงี้ยนะครับนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่า
หวานน้อยหวานมากเออ
และที่สำคัญคือมันไม่ได้แปลว่าไม่ดี
ค่ะ
นะครับคือถ้าไม่ดีเนี่ยเขาต้องตั้งชื่อว่าปีซวย
เออ
เขาต้องบอกว่าปีซวยปีนี้คือปีอะไร <laughs> แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำศัพท์นั้นนะเขาใช้คำว่ามันเป็นปี
อ่า
ที่ชงมันคือการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็มีสิทธิ์ที่จะ ดีและไม่ดีก็ได้
อืมก็คือในมุมมองของหมอดูหรือว่าตำราของพี่ช้างคือมันมีปีชงมันมีอยู่จริง
คือแต่ละคนมันมองไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าในเชิงโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันเป็นทฤษฎีในเชิงโหราศาสตร์จีน
อืม ค่ะ
และปีชงมันก็ เป็นความเชื่อในกลุ่มศาสนาเต๋า
อ่า
ซึ่งก็ผูกพันกับศาสนาพุทธในแบบมหายาน
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าตามวัดตามอะไรก็จะมีเทพที่เกี่ยวข้องคือเทพเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาเป็นเทพเรื่องดวงชะตา
อืม อ่า
เหมือนบ้านเรามีการไหว้สวดนพเคราะห์อย่างเงี้ยมันก็คือดวงดาวทั้ง9ดวง
อืม ค่ะ
จีนเขาก็จะมีไทสวยเอี้ยะซึ่งเป็นเทพที่คุ้มครองดวงชะตา
เออ
แต่บางทีพอคนไม่เข้าใจแล้วก็ไปเรียกทับศัพท์ว่าเขาเป็นเทพปีชงปีชงคือเขาไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาดูแลทุกคนแหละ
อืม เออ
เพียงแต่ว่าไอ้คนที่ชงคืออย่างปีจอเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ไกลท่านเยอะ
ค่ะ
พอไกลมากปุ๊บอะ เทพก็อาจจะตาไม่ค่อยดีนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเขาก็
อ่า อ่า
ดูแลเราไม่ได้ก็เลยเกิดประเพณีการไปไหว้ขอพร
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยก็ให้เข้าใจตรงกันว่าคือบางคนก็มาบ่นกับผมนะว่าโอ้อาจารย์พอไปแก้ชงบางทีเจอแบบหลายพันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคุณชงจริงแล้วค
เออ เออื
อโดยหลักการน่ะมันคือการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ
ค่ะ อืม
และคุณธรรมของจีนที่สำคัญสุดคือความกตัญญู
อืม
เทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่ทำมาเพื่อให้เราระลึกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณเทพเจ้าที่เราขอพรมาทั้งปีเนี่ยก็ขอบคุณท่านครั้งหนึ่งก็คือการไหว้เจ้า
อืม อืม
นะครับแล้วเนี่ย จีนก็ย้ำว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษต่อบุพการีต่อเจ้านายของเราต่องานของเราที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
คนกตัญญูก็ไม่ว่าจะเกิดปีไหนก็ชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้า
เออ
ไม่
ซึ่งแสดงว่าการแก้ชงจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นก็ดู
จริงๆมันจะเรียกว่าแก้ชงก็ไม่ได้ด้วยเพราะถ้าเกิดมันชงแล้วดีเนี่ยเราไปแก้ก็จะกลายเป็นร้ายนะ
อืม เออเออเออ
<laughs> เพราะแต่ที่บอกอันนี้มันเป็นคำศัพท์ของสำนักอื่นๆเราก็ไม่
ค่ะ อา
ไปเปิดสงครามกันนะแต่ว่า
เออ
ในเชิงของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉยๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนสมัยก่อนเวลาชีวิตเปลี่ยนแปลงเนี่ยสมมุติว่าเฮ้ยต้องย้ายบ้านหรือต้องเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยมันเรื่องใหญ่นะ
อืม อืม
เพราะกว่าเขาจะเดินทางกว่าเขาจะ มันไม่ได้สะดวกเหมือนเกาหลีอยู่หน้าปากซอยปัจจุบันเนี่ยถูกไหมแต่นี่พอมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บทุกคนก็จะกลัว
ค่ะ เออ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแทบจะในชีวิตเราเกิดขึ้นง่ายคนเปลี่ยนงานกันเยอะมากคนย้ายบ้านกันบ่อยขึ้นอันนี้ไอการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้แรงเหมือนแบบนั้นแล้วก็เอาเข้าจริงเวลาดูดวงจริงอ่ะมันไปดูแต่ปีอย่างเดียวไม่ได้
อืม อืม
มันก็ดูมันไม่งั้นมันจะมีวันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดมาเพื่ออะไร
อา
ถ้าไปดูแต่ปี แล้วคนเกิดปีหนึ่งมันก็มีตั้ง
เออ
เยอะแยะนะแต่ว่าเอาในเชิงเวลามีคนถามมาว่า
เออ
ตอนนี้ปีนี้ใครจะเป็นยังไงเนี่ยเวลาพยากรณ์เขาก็ต้องพยากรณ์ในเชิงภาพที่ทุกคนสามารถจะเสพได้แต่ถ้าไปบอกว่าถ้าคุณเกิดปีนี้เดือนนี้วันนี้เวลานี้เนี่ย
ภาพรวม อืม เออ
โอ้โห สัมภาษณ์กัน4 ชั่วโมงก็ไม่จบหรอก
เออ
คือคอนเทนต์มันก็จะขึ้นดังนั้นเนี่ยหนึ่งคือมันมีสิทธิ์ดีและไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็อย่าไปใช้คำว่าแก้
อืม
เพราะใช้คำว่าแก้แสดงว่ามันต้องไม่ดีมันถึงต้องแก้
อา
อันที่สองคือมันไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์อะไรเยอะ
อืม
นะครับคือถ้ามันมีที่คิดตังค์แพงเราก็ไปหาที่ที่มันไม่เสียตังค์ครับ
เออ
เหมือนผมว่าเหมือนร้านอาหารเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารแบบแพงๆแล้วจะไปกินทำไมฮะเราก็ไปร้านที่มันถูกๆก็ได้แล้วอย่างที่ผมบอกคือสุดท้ายแล้วมันคือความกตัญญูถ้าเกิดเรามั่นใจว่าความกตัญญูบางทีไม่ต้องเสียเงิน
ค่ะ เออ ก็ถูกเออ อืม
นะครับถ้าเราเป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็ตอบแทนครูบาอาจารย์นะเพิ่งวันครูมานะฮะหรือว่าเนี่ยบุปการีของเราเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอันนั้นเป็นความดีที่สุดแล้วหรือบางคนจะสบายใจเขาบอกเอ้ยฉันสบายใจฉันจะพกเครื่องรางมันไม่ได้เดือดร้อน
อืม อืม อืม
ชีวิตเราผมว่ามันก็เอาแล้วแต่เอาที่สบายใจแล้วก็ไม่เดือดร้อนดีที่สุดครับ
อืม เออ พี่ช้างอย่างคนที่เสพข่าวแล้วเขายังแบบสับสนเริ่มเอ๊ะและ50-50เงี้ยถ้าเขาตัดใจว่าอ่ะสมมติว่าไม่ไหว้ได้ไหมคะปีชงอย่างเงี้ยได้ไหมพี่ช้าง
ก็อย่างที่บอกแหละเพราะว่าคือบางทีเหมือนเป็นโควิดนะไม่ตรวจก็ไม่รู้ว่าติดนะบางที
เออ เออ
<laughs> แล้วเนี่ยในเรื่องชงเนี่ยคือดวงมันยังมีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะนะ
ค่ะ
บางคนไม่ชงแต่พระเสาร์เข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกคือบางอย่างถ้ามันอยู่ในใจเราและอะไรมันแก้ใจเราได้ก็ทำไปเถอะถ้ามันไม่ได้เดือดร้อน
เออ อา อา
แต่ถ้าเกิดบางคนคนที่เขาไม่เชื่ออยู่แล้วเนี่ยคุณจะพูดอะไรไปเขาไม่เชื่อเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้
อืม อา
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอนาคตมันจะดีขึ้นนะ
เออ
คืออันนี้มันเป็นเรื่อง ของจิตว่าเฮ้ยเราแบบ จิตใจเรารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องไหน
อา
ต่อให้คนไม่มาทักเรื่องปีชงสมมติคนมาทักว่า เรามีไฝอยู่ตรงนี้ไม่ดีเนี่ย
อืม
โหมันติดอยู่ที่หน้าเราเลยอ่ะ
มันอยู่ในใจ
เออ
มันอยู่ในใจถูกไหม
เออ
บางคนไม่สบายใจมากก็คงต้องไปจี้ออก
อืม
แต่บางคนก็บอกเอ้ยฉันมีมาตั้งนานแล้ว
เออ
ก็
ไม่ได้อะไร
ทิ้งไว้แต่ว่าไอ้ผลลัพธ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอะไรที่มันแก้ที่ใจเราได้แล้วก็ตัวเราไม่ได้เดือดร้อน
ค่ะ อ่า อืม
นะครับคือชีวิตผมทำงานมา20กว่าปีก็ผ่านการชงของคนหรือของตัวเอง
ค่ะ
มาเยอะบางคนก็ดีมากบางคนก็บอกอาจารย์ปีหน้าขอชงอีกได้ไหม
อืม <laughs>
นะครับบางคนก็บอกว่าชงมาก็ดื่มไม่เป็นไร
เออ
อ่า
<laughs>
อย่าไปซีเรียสกับมันมากคือผมว่าวันนี้บางทีเราก็สังคมเราใจร้อนกันเยอะไปนะคือมันก็เป็นศาสตร์นึงแหละคือจริงๆเราไม่ได้แก้ปีชงชีวิตเราก็ไม่
เออ อืม อืม
ได้แบบ
เออ
จะชิบหายอะไรคือเรื่องว่าคือแบบไม่ได้แก้ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะครับคือมัน
เออ เออ
มีศาสตร์อื่นๆอีกมากมายสำคัญสุดคือถ้าคุณชอบเรื่องนี้คุณต้องไปศึกษา
ค่ะ
เราหาความรู้ตามเว็บไซต์ตามเดี๋ยวนี้มันมีหมออะไรเยอะแยะเนี่ยคุณก็ไปค่อยๆดูว่าทฤษฎีเขาว่ายังไงมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงถ้าดูแล้วมันดูมีหลักการมีเหตุผลเราก็ลองดู
อืมอืม เออ เออ
แล้วก็ดูว่ามันไม่เดือดร้อนกับทรัพย์สินหรือว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของเราครับ
หมอช้างค่ะอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานพี่อั้มออกอีเวนต์ค่ะเขาบอกว่า
เออ
อ๋อเขาโทรมาแล้ว
หมอช้างทักเรื่องความรักไม่เคยทักเขาเลย เออ
คือไม่ที่ไม่เคยทักเนี่ยเพราะว่าดวงมันยังไม่จังหวะมันยังไม่ใช่
อ่า
นะครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่เชิงทักเขาหรอกผมก็พูดเวลาให้สัมภาษณ์ก็พูดตามราศี
อ่า
อืม
ไปเรื่อยๆแหละว่าราศีนู้นดวงเป็นอย่างนี้ราศีนี้เป็นอย่างนี้แล้วบังเอิญในปีนี้2024เนี่ย
ค่ะ
ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีโชคเรื่องความรัก
อ่า
อ๋อ
แล้วคนรู้จักเราก็ราศีพิจิกเยอะซะด้วย
อ่า
อืม
นะครับหนึ่งในนั้นก็
คุณอ้ำ
คุณอั้มพัชราภา
คุณอั้มพัชราภา
พอเขามีโชคเรื่องนี้ปุ๊บ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลา
<laughs> ตลอดเลยเวลาเลยเหรอ
นะครับ นะครับเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เข้าทางเขาไง
เออ
อ่า
อืม
เข้าทางเขา ก็ทายออกไปเนี่ยหลักฐานอื้อเลยเนี่ย
เออ
คือถ้าอ้ำไม่มีผมก็เดือดร้อนน่ะ
เขามีแบบว่าซอกแซกกับพี่ช้างไหมว่ายังไงจะต้องเสริมอะไรไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เขาบอก
จริงๆที่ถามช่วงหลังเยอะสุดเนี่ยคือใส่เสื้อสีไหนไปจับฉลาก
อ๋อ
ลา
ได้ดวงเฮง
โทรมา3 ครั้งอ่ะ
เออ
ครั้งที่แล้วอ่ะโทรมา2ผมไม่บอกเพราะว่าผมก็ไปจับด้วยไง
อ๋อ
คือเรื่องอะไรจะบอกอ่ะ
เออ
เราก็ต้องเอาเรากันเนาะ
คู่แข่งเนาะ
บอกว่าเขาเป็นคู่แข่ง
เออ
ในงานมีอยู่10 กว่าคนเอง
อ่า
เออ
เรื่องไปบอกอ้ำแล้วอ้ำได้รางวัลไปทำยังไงครับแต่โทรมาครั้งที่3จะออกจากบ้านแล้ว
เออ อืม
อาจารย์ต้องบอกนะว่าใส่เสื้อสีอะไรว่าจะออกจากบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องบอกเห็นว่าเขาใส่สีเขียวไป
อ่า
อ๋อ
ซึ่งอ้ำเป็นคนที่จับฉลากแล้วส่วนมากจะได้รางวัลที่1คือที่1คือรางวัลแรกที่ออกอ่ะ
ค่ะ
คือรางวัลที่น้อยที่สุด
อ้าว
ไม่ใช่รางวัลที่1ที่ใหญ่สุด
อ่า
เออ
เอ้ยคือรางวัลแรกอ่ะ
อ่า
เขาก็มักจะได้แต่ว่ารอบนี้ก็แสดงว่าสีนี้ใช้ได้นะเพราะเขาได้รางวัลที่
อ่า
ที่สองอ่า
รองลงมา จากของน้องแอฟเขา
ปกติพี่อ้ำเช็คดวงกับพี่ช้างบ่อยไหมแบบคอยถามคอยอะไรอย่างเงี้ยเขาความกังวล
จริงๆก็คุยกันเรื่องอ้ำเขาชอบโทรมาคุยเรื่องช้อปปิ้งซะเยอะกว่า
อ่า
บางทีก็ไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาก็ชอบโทรมาคุยกันแต่ว่าโดยปกติผมว่า เขาน่าจะกังวลเรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรมากกว่านะ
<laughs> อยากได้รางวัล
แต่ปีนี้เขาตั้งปณิ
เรื่องเติม item เติมอะไรเขา
ปีนี้เขาตั้งปณิธานไว้เลยนะคะว่าจะต้องมีคนไปนั่งข้างๆเขา
เออ อ่า
โดยทฤษฎีแล้วกันเขาพูดถึงราศีพิจิกกันแล้วกันมันเป็นราศีที่ดวงดี
ค่ะ
เออ
เป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องนี้
เออ
อ่า
อืม
ใครเกิดราศีพิจิกนี้มีใครเกิดไหมพิจิก17พฤศจิกาถึง15 ธันวา
ไม่มีเลย
เอาตายแล้วเอาทับกันหมด
ก็จะเป็นราศีโอ้โหดูแห้งๆกันเลยนะไม่น่าดูนั่ง
เออแห้งๆเลยพี่ดวง
เป็นราศี ที่จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามา
เออ
อ่า
ก็รอติดตามแต่ว่าหลังขอสักหลังเมษานะ
อ่า
ดาวมันเปลี่ยนไม่ใช่เป็นสัมภาษณ์พรุ่งนี้หรืออะไรมันยัง
เออ
ไม่มารอนิดนึงรอนิดนึง
แต่ตัวพี่อั้มก็จะมีรางวัลแบบว่าได้ถูกเรื่องความรักครั้งใหญ่ไหมคะพี่หมอ
เออ
คนเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยพระเจ้าเขาก็ให้บางอย่าง
ค่ะ
อ่
อ่า
ต้องแลกกัน
าก็ต้องแลก
แต่เขาก็บางคนก็อย่างที่เราเคยได้ยินแหละว่า lucky in game
อ่
เออ
แล้วบางทีเขาอาจจะไม่เหมือนแบบ
า
อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขนะ
มีความ
วันก่อนไปไหว้พระกันที่อยุธยาเนี่ยเขาก็
ค่ะ
enjoy นะ
เออ
enjoy ขนาดปกติร้อนๆต้องหงุดหงิดนะแต่ว่า
เออ
ครั้งนี้แบบ
ไม่หงุดหงิด
ได้ทำบุญเราก็ห้ามไว้เยอะด้วยแหละว่านะครับอยู่ในวัดอยู่ในวัด
<laughs> เหมือนจะดีแล้วเนาะพี่ช้างเนาะ
นะครับก็ผมว่าคือเขามีเขาได้รับความรักเยอะนะจากเพื่อนจากครอบครัว
เออ
จากคนรอบตัวนะเนี่ยคนที่จะมาก็คงต้องเลือกหน่อยแหละก็ต้องคัดสรรกันครับ
ฮะ เออ อ่า
เป็นนักธุรกิจไหมฮะ
โอ้ยังไม่รู้เลยยังไม่เลยต้องเลยเมษาสิ
อ่
เขาบอกว่าประมาณกลางปี
ก็จริงๆก็สิ้น3เข้าพฤษภาแล้วก็จริงๆพฤษภามิถุนาไปแล้วก็เอา
มิถุนา
เออ
เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่
เขา
ใช่
ไม่ได้นินทาอะไรผมใช่ไหม
บอกว่าปกติหมอช้างไม่เคยทักเขาเรื่องความรักเลย
อ๋อ คือก็คิดว่าดูจากช่วงเวลาแล้วก็ต้องทักกันแหละเพราะเลยจากนี้อาจจะไม่ได้ทัก
โอเคขอบคุณค่ะพี่ช้างค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ